กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ คุณรู้หรือไม่ว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลักฐานเพิ่มเติมที่ยืนยันว่าชีวิตบนโลกแท้จริงมาจากนอกโลก นักวิทย์พบโมเลกุลอินทรีย์ในดาวเคราะห์น้อยริวกู เพิ่มน้ำหนักให้ทฤษฎีที่ว่าต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกแท้จริงแล้วมาจากนอกโลก สิ่งมีชีวิตมักจะมีสารประกอบอินทรีย์เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่นั่นทำให้ภารกิจตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกของนักวิทยาศาสตร์ การค้นพบสารอินทรีย์ถือเป็นสัญญาณสำคัญที่จะมองข้ามไปไม่ได้ ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ตรวจพบโมเลกุลอินทรีย์ในตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยริวกูที่เก็บมาโดยยานฮายาบูสะ 2 ของญี่ปุ่น ริวกูเป็นดาวเคราะห์น้อยรูปร่างข้าวหลามตัด อุดมด้วยคาร์บอนและมีความกว้างประมาณ 1 กิโลเมตร อยู่ไม่ห่างจากโลกเท่าไหร่นักเมื่อนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ตัวอย่างที่เก็บมาจาก2ตำแหน่งบนดาวเคราะห์น้อยที่แตกต่างกัน พวกเขาพบยูราซิล ซึ่งเป็นหนึ่งในนิวคลีโอเบส หรือองค์ประกอบหลักของ RNA สารชีวโมเลกุลหลักของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และพบวิตามิน B3 หรือไนอาซิน ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมของสิ่งมีชีวิต โอบะยาสึฮิโร่หัวหน้าทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮอกไกโด กล่าวว่าก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เคยพบนิวคลีโอเบสและวิตามินในอุกกาบาตที่อุดมด้วยคาร์บอนบางชนิด แต่ก็ยังมีคำถามเกี่ยวกับการปนเปื้อนจากการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมของโลกอยู่เสมอ เขาพูดต่อว่าเนื่องจากยานฮายาบูสะ 2 เก็บตัวอย่าง2ตัวอย่างมาโดยตรงจากดาวเคราะห์น้อยริวกู และส่งมายังโลกในแคปซูลที่ปิดสนิทยังไม่มีการปนเปื้อนจากสภาพแวดล้อมของโลก หรือพูดง่ายๆก็คือสารอินทรีย์ที่พบมาจากนอกโลกอย่างแน่นอน โอบะบอกว่านอกจากนี้ยังพบสารชีวโมเลกุลอื่นๆในตัวอย่างเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโน เอมีน และกรดคาร์บอกซิลิกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่พบในโปรตีนและกระบวนการเมตาบอลิซึมตามลำดับเมื่อรวมกันแล้วการค้นพบจากตัวอย่างของริวกูได้เพิ่มหลักฐานว่าส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตมีต้นกำเนิดในอวกาศและถูกส่งมายังโลกเมื่อหลายพันล้านปีก่อนโดยอุกกาบาตนั่นหมายความว่าในความจริงแล้วต้นกำเนิดของชีวิตบนโลกอาจมีพื้นเพมาจากนอกโลกนั่นเอง โอบะเสริมว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าโมเลกุลที่มีความสำคัญทางชีวภาพเช่นกรดอะมิโนและนิวคลีโอเบสในดาวเคราะห์น้อยหรืออุกกาบาตเป็นสิ่งที่ถูกส่งหรือตกมายังโลกอย่างไม่ต้องสงสัยเราคาดว่าพวกมันอาจมีบทบาทในการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลกยุคแรกนอกจากนี้ยังเป็นไปได้ว่าเมื่อหินในอวกาศพุ่งชนดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของเราพวกมันอาจมีส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกัน ผมไม่สามารถพูดได้ว่าการมีอยู่ของสารประกอบดังกล่าวนำไปสู่การเกิดขึ้นหรือการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกโดยตรงหรือไม่แต่อย่างน้อยส่วนประกอบของพวกมันเช่นกรดอะมิโนและนิวคลีโอเบสก็อาจเป็นสิ่งที่มีอยู่ทุกที่ในอวกาศ ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังตั้งคำถามว่าสารชีวโมเลกุลเหล่านี้พบได้ง่ายแค่ไหนในดาวเคราะห์น้อยโชคดีที่ตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยอีกดวงชื่อเบนนูจะถูกส่งมายังโลกในเดือนกันยายนนี้โดยยานโอซิริสเร็กของนาซาโอบะกล่าวว่าการค้นพบยูราซิลในตัวอย่างจากริวกูทำให้ทฤษฎีเกี่ยวกับแหล่งที่มาของนิวคลีโอเบสในโลกยุคแรกเริ่มมีความน่าเชื่อถือขึ้นภารกิจโอซิริสเร็กจะนำตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยเบนนูกลับมาในปีนี้และการศึกษาเปรียบเทียบองค์ประกอบของดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้ทฤษฎีเหล่านี้นอกจากนี้เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานาซาเผยพบเพิ่มอีกดวงดาวเคราะห์ที่มนุษย์อาจไปอาศัยอยู่ได้นาซารายงานพบดาวเคราะห์ที่อาจเหมาะต่อการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิตเพิ่มอีกดวงชื่อว่า TOI 700E อยู่ห่างจากโลกราว 100 ปีแสง เรื่องของการตามหาโลกสำรองที่มนุษย์จะสามารถอพยพไปอาศัยอยู่ได้หากโลกใบนี้ของเราเกิดวิกฤตหนักจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกแล้วในอนาคตอันไกลยังคงเป็นภารกิจสำคัญที่หน่วยงานอวกาศทั่วโลกให้ความสนใจล่าสุดภารกิจดาวเทียมสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบ TESS ขององค์การนาซารายงานพบดาวเคราะห์ที่คาดว่ามนุษย์น่าจะไปอาศัยอยู่ได้เพิ่มอีกหนึ่งดวงมีขนาดใกล้เคียงกับโลกและอยู่ห่างไปราว 100 ปีแสงหรือ 9.46 ล้านล้านกิโลเมตร ดาวเคราะห์ที่พบนี้มีชื่อว่า TOI 700e หรือดาว E เป็นดาวเคราะห์หิน Rocket Planet มีขนาดประมาณ 95% ของโลกอยู่ในระบบดาวแคระ TOI 700 ซึ่งก่อนหน้านี้ในปี 2020 ก็มีการพบดาวเคราะห์ TOI 700d ที่คาดว่าสิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตได้เช่นกัน ทั้งดาว TOI 700e ที่เพิ่งค้นพบและ TOI 700d ที่พบก่อนหน้าล้วนแล้วแต่เป็นดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่รอบดาวแคระซึ่งเป็นดาวฤกษ์ชนิดหนึ่งโดยมีระยะไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปทำให้น้ำบนดาวคงสถานะของเหลวไว้ได้ไม่ระเหยไปจากความร้อนของดาวแคระบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์เหล่านี้อาจสามารถใช้อยู่อาศัยได้ เอมิลี กิลเบิร์ตจากนาซาหัวหน้าทีมวิจัยที่ค้นพบ TOI 700e กล่าวว่านี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ระบบที่มีดาวเคราะห์ขนาดเล็กหลายดวงโคจรอยู่ในระยะเหมาะสมที่เรารู้จักปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ระบุดาวเคราะห์ในระบบดาวแคระ TOI 700 ได้แล้ว 4 ดวงคือดาวเคราะห์ B, C, D และล่าสุดคือ E ที่เพิ่งค้นพบ ดาวเคราะห์ TOI 700b มีระยะอยู่ใกล้กับดาวแคระที่สุด มีขนาด 90% ของโลก การโคจรรอบดาวแคระ1รอบ หรือ 1 ปีบนดาวนั้นใช้เวลาแค่ 240 ชั่วโมง หรือ 10 วันบนโลกเท่านั้น ถัดออกมาเป็นดาวเคราะห์ TOI 704 เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่าโลก 2.5 เท่า ใช้เวลาโคจรรอบดาวแคระน้อยเช่นกันคือ 16 วัน ส่วนดาวเคราะห์ D และ E ที่มีการประเมินว่าสิ่งมีชีวิตน่าจะอาศัยอยู่ได้นั้น ใช้เวลาโคจรรอบดาวแคระ 37 วัน และ 28 วันตามลำดับ โดยดาวเคราะห์ E นั้นอยู่ใกล้กับดาวแคระมากกว่าดาวเคราะห์ D ระบบดาวแคระอย่าง TOI 700 นั้นเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในเอกภพ ยังมีระบบดาวแคระนอกระบบสุริยะอีกหลายแห่งที่มีการตั้งสมมติฐานว่าอาจมีดาวที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตอยู่ เช่น ระบบ TRAPPIST-1 ซึ่งมีดาวเคราะห์โคจร 7 ดวง โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ของนาซามีแผนศึกษาดาวเคราะห์เหล่านี้ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานว่าเคยมีแหล่งน้ำ ยานสำรวจนาซาพบโอปอบนดาวอังคาร นักวิทยาศาสตร์ยืนยันพบอัญมณีประเภทโอปอบนดาวอังคาร หลักฐานยืนยันว่าดาวเคราะห์สีแดงมีน้ำ เมื่อ 10 ปีที่แล้วในปี 2012 องค์การนาซาได้ส่งยานสำรวจ Curiosity ไปยังดาวอังคาร เพื่อสำรวจพื้นที่หนึ่งบนดาวอังคารที่เรียกว่าหลุมเกล ซึ่งเป็นแอ่งขนาดใหญ่ที่มีภูเขาเป็นชั้นๆอยู่ตรงกลาง วันหนึ่งขณะที่ Curiosity กำลังปฏิบัติภารกิจสำรวจตามปกติบนพื้นผิวดาวอังคาร ก็ได้ค้นพบหินสีอ่อนชนิดหนึ่ง รอบรอยแตกของพื้นผิวดาวอังคาร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ารอยแตกเหล่านี้มีความเกี่ยวพันกับแหล่งน้ำโบราณบนดาวอังคาร ข้อสันนิษฐานดังกล่าวมีแนวโน้มว่าจะเป็นความจริงสูง เพราะการศึกษาล่าสุดโดยทราวิส กาเบรียน นักวิทยาศาสตร์สหรัฐพบว่าหินสีอ่อนที่พบรอบรอยแตกเหล่านี้ แท้จริงแล้วเป็นอัญมณีที่เรารู้จักกันดีในชื่อโอปอ หลายคนอาจเกิดคำถามว่าการค้นพบโอปอเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่าดาวอังคารเคยมีน้ำได้ยังไง คำตอบก็คือโอปอเป็นอัญมณีที่เกิดจากการจับตัวกันในรูปแบบพีระมิดของโมเลกุลซิลิคอนออกไซด์หรือ SiO2 โดยมีโมเลกุลน้ำแทรกอยู่ตามช่องว่างของโมเลกุล SiO2 ในโอปอ1ก้อนจะมีปริมาณน้ำตั้งแต่ 3-21% ของน้ำหนัก และอาจมีสิ่งเจือปนอื่นเช่นเหล็กอยู่เพียงเล็กน้อย ซึ่งหมายความว่าถ้าเราบดมันและใช้ความร้อน โอปอก็จะสามารถปล่อยน้ำออกมาได้ การมีโมเลกุลน้ำแทรกอยู่ทำให้โอปอมีลักษณะเป็นอัญมณีที่มีการเล่นสีหรือการเหลือบสีที่ทำให้มีความสวยงามและแตกต่างจากอัญมณีชนิดอื่น แรกเริ่มเดิมทีทราวิส กาเบรียน นักฟิสิกส์ที่ทำงานให้กับรัฐบาลสหรัฐ ได้นำทีมวิจัยศึกษาข้อมูลเก่าๆ ที่ยานสำรวจคิวริออซิตี้ได้รวบรวมไว้ และพบความแปลกของรอยแตกที่แผ่เป็นวงกว้างทั่วหลุมเกล จึงนำไปสู่การตั้งสมมติฐานว่าบริเวณนี้อาจเคยเป็นแหล่งน้ำ นอกเหนือจากการย้อนดูข้อมูลที่เก็บถาวรแล้ว กาเบรียนและทีมวิจัยยังหาโอกาสศึกษาหินสีอ่อนที่พบรอบรอยแตกเหล่านี้ และเมื่อใช้เครื่องมือจำเพาะก็พบว่าหินสีอ่อนเหล่านี้มีองค์ประกอบที่เหมือนกับโอปอ ดังนั้นเมื่อมีการค้นพบโอปอบริเวณรอยแตกใกล้หลุมเกลบนดาวอังคาร นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่าพื้นที่นี้เคยมีสภาพแวดล้อมที่อุดมด้วยน้ำมาก่อน และภายใต้ชั้นดินบริเวณนี้อาจมีแหล่งน้ำหลงเหลืออยู่ เพิ่มความเป็นไปได้ที่ว่าดาวอังคารจะเป็นดาวที่สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้จริงๆ นี่คือข่าวสารนอกโลกที่รวบรวมไว้ในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ pptvhd36.com ครับ